พบกันเป็นประจำเช่นเคยกับทีมงาน Northernland and House Chiangmai วันนี้จะพาไปชมบ้านสร้างใหม่ในโครงการ โซนป่าแดด ใกล้วงแหวนรอบสอง มีขนาดที่ดิน หกสิบ ตารางวา สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ ประตูเลื่อนโครงเหล็กทำด้วยไม้ ด้านหน้ามีที่ทิ้งขยะทำไว้อย่างเป็นสัดส่วนเลยค่ะ พื้นที่รอบๆบ้านปลูกหญ้าญี่ปุ่น และไม้ยืนต้นไว้ให้เพื่อเพิ่มความร่มรื่นภายในบ้านค่ะ โซนนี้มีม้านั่งสำหรับนั่งพักผ่อนให้อีกด้วยนะคะ ด้านหลังมีถังกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ พร้อมปั๊มน้ำในตัว เพียงพอต่อความต้องการในการใช้น้ำของคนในบ้านแน่นอนค่ะ รั้วรอบขอบชิด ด้านข้างและด้านหลังสามารถเดินรอบๆบ้านได้ มีโซนซักล้างหลังบริเวณด้านข้างบ้านอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวทีมงานจะพาไปดูในส่วนของด้านในตัวบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ตกแต่งไว้อย่างครบครันเลยค่ะ โซนนี้เป็นโซนรับแขก ตกแต่งชุดโซฟาอย่างดี พร้อมทีวีและชั้นวาง มีเพดานโปร่งโล่งสูงถึง ห้า เมตรเลยค่ะ บ้านหลังนี้สามารถพกกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ เพราะตกแต่งพร้อมเฟอร์นิเจอร์จะราคาอยู่ที่ สองจุดเก้าห้า ล้านบาท แต่ถ้าหากเป็นบ้านเปล่าจะราคาเพียง สองจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะตกแต่งเองหรือให้ทางโครงการตกแต่งให้นะคะ มาดูในส่วนของห้องนอน Master Bedroom กันบ้างค่ะ ห้องนี้ติดตั้งเตียงนอนและที่นอน พร้อมทีวีและชั้นวาง โต๊ะเครื่องแป้งพร้อมกระจก รวมไปถึงตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ พร้อมแอร์ใหม่ให้ด้วยค่ะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัว โดยใช้สุขภัณฑ์ของไฮเฟเล่นะคะ พร้อมกระจกกั้น โซนแห้ง โซนเปียก แถมติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้อีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ห้องที่สองกันเลยค่ะ ห้องนี้ติดตั้งเตียงเดี่ยวไว้ให้ พร้อมชุดเครื่องนอน และห้องนี้ยังสามารถเปิดออกไปยังบริเวณด้านข้างบ้านได้อีกด้วยนะคะ ถ้าจำนวนสมาชิกในครอบครัวมีไม่มาก ห้องนี้สามารถดีไซน์เป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องนอนที่ สาม และ สี่ กันต่อเลยค่ะ ห้องนอนที่ สาม และ สี่ นั้นจะจัดวางชุดเฟอร์นิเจอร์คล้ายๆกันค่ะ ติดตั้งเตียง ตู้เสื้อผ้า ผ้าม่านแบบ สอง ชั้นไว้ให้ และนี่คือห้องนอนที่ สี่ ค่ะ ดีไซน์ลักษณะคล้ายๆกัน ส่วนของห้องน้ำห้องนี้ก็จะแชร์กันระหว่างห้องนอนที่ สอง สาม และ สี่ ค่ะ การดีไซน์ห้องน้ำก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันกับห้องนอนในห้อง Master Bedroom นะคะ ส่วนของห้องครัวนั้นก็จะเป็นห้องครัวแยกค่ะ เพื่อเวลาทำอาหารจะได้ไม่มีกลิ่นรบกวนเข้าไปในตัวบ้านค่ะ โดย built-in ชั้นวางและตู้เก็บอุปกรณ์ไว้อย่างสวยงาม ติดตั้งซิงค์ล้างจาน เตาแก๊ส และที่ดูดควันไว้ให้ครบเลยค่ะ จริงๆแล้วโครงการนี้มีทั้งหมด เก้าสิบ แปลงนะคะ มีบ้านให้เลือกมากถึง เก้าสิบ หลังเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกขนาดที่ดินตั้งแต่ ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ แปดสิบ ไปจนถึง สองร้อย ตารางวาได้เลยค่ะ ลักษณะบ้านก็สามารถสั่งสร้างหรือปรับแบบได้ตามความต้องการ ราคาก็จะแตกต่างกันในแต่ละหลังค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับบ้านในโครงการนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆของทีมงาน Northernland and House Chiangmai สนใจอยากซื้อ อยากขาย อสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ